บอกว่าอะไรนะ น้ำมนต์เป็นเดรัจฉานพระปริตเป็นเดรัจฉานเลยต้องเป็นเหตุให้ลงนรก เพราะไปเหมือนเหมือนกับไปปรามาสหนึ่งในกองกรรมฐานพระรัตนตรัยเพราะว่า พระปริตเนี่ยเป็นกรรมฐานประเภทหนึ่งที่นำพาผู้คนไปพระนิพพานมามากแล้วแต่ว่าคนที่ไม่รู้ก็จะไปไปกล่าวปรามาสและอย่างเหรียญอิฐหินดินทรายวัตถุมงคลที่เป็นรูปพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเขาเรียกพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าคนมองมองแล้วแล้วไปปรามาสนะเขาบอกเคยมีฝรั่งคนหนึ่งอันนี้หลวงพ่อละสิงห์ดำเล่าเลยนะ เคยมีฝรั่งอยู่คนหนึ่ง มองมองพระมองรูปพระแล้วปรากฏไปปรามาสเข้าปรากฏว่าเป็นเหตุให้ลงนรกปรากฏว่าตอนเครื่องบินตกเนี่ยคนไทยไปยืนอยู่ตรงนั้นสี่คนในสำนักพญายมราชทุกคนก็โมทนาสาธุเมื่อเห็นรูปพระใช่ป่ะแต่ว่ากลับว่าฝรั่งคนเนี้ย กลับอะไรนะกลับปรามาสพอปรามาสเสร็จฝรั่งคนนี้เลยตกนรกไปเลย ตกนรกไปเขาบอกว่าตกนรกไปเป็นกัปเลยนะ หนึ่งหนึ่งกัปเลยทันดอนเลยเป็นทันดอนเลยคือโลกแตกสลายหนึ่งครั้งอ่ะโอ้โหแบบน่าเสียดายมากเลยคือได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วอ่ะ แต่มีใจปรามาสพระรัตนตรัยก็เลยเป็นเหตุให้ลงนรก ถามว่าทำรายการนี้เพื่ออะไรก็เพื่อเล่าให้ฟังไงว่าเหตุใดก็ตามถ้ายังมีลักษณะสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัยไม่ว่าจะเป็นรูปนะรูปหรือเป็นเป็นรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้ให้พึงสังวรไว้เถิดว่าคุณยังอยู่ในเขตพุทธศาสนาแล้วถ้าเกิดว่าลงนรกเนี่ยไม่ได้ลงเพราะใครลงเพราะตัวเองไปปรามาสเอง ทำไมอ่ะผมว่ามองทุกวันนี้นะคนมองพระเนี่ยมองพระแต่ละคนเนี่ยผมเข้าใจนะไอ้เรื่องการมองพระแต่เราไม่ได้ถือศีลอย่างเขาอะไม่ได้ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอะเราจะไปเทียบกันก็คงไม่ได้เพราะว่าศีลห้าเนี่ย มันได้แค่ปุถุชนธรรมดาไงแต่ถ้าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่า บางคนเขาก็ด่า ผมก็บอกว่าเราสามารถไปเข้าปฏิโมกข์กับเขาไหม เราสามารถทำให้บริสุทธิ์ได้ไหมเราสามารถครองผ้ากาสาวพัสได้ไหม ใครพอครองผ้ากาสาวพัสได้ก็แปลว่าผู้นั้นย่อมมีความเจริญในจิตมาตั้งแต่แรกคือเคยสร้างบุญมาสะสมบุญมาจนสามารถที่จะมานุ่งผ้ากาสาวพัสได้ เพราะฉะนั้นการไปปรามาสผู้ที่นุ่งผ้ากาสาวพัสเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้ลงนรกนะปัจจุบันนี้นะผมบอกให้ลงนรกเยอะเลยแหละคนที่คนที่ไปด่าพระด่าเจ้าทั้งหลายอ่ะมานะจะถามอะไรก็พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา คือขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบเพราะว่าผมบอกแล้วผมบอกกับคนพยายามเตือนสวัสดีครับนะผมพยายามเตือนคน ให้ให้ไปขอขมาพระรัตนตรัยหากใครเคยประมาทพลาดพลั้งนะกล่าววาจาจาบจ้วงเพราะว่ามันมันมันมีเหตุเพราะว่า ถ้า ถ้านรกสวรรค์ไม่มีความเป็นทิพย์อ่ะ ไม่มีความเป็นทิพย์นะเขาไม่สามารถเอาเราลงนรกได้หรอก แต่ปรากฏว่าบังเอิญนะมนุษย์จะทำอะไรก็ตาม ไพ่ปีไพ่ปีนี้ปีได้โบนัสไหมเดี๋ยวดูให้สามวันนี้ ค่ะ อาจจะได้โบนัสไหมเดี๋ยวดู